สนุกไหมพี่ค่ะองค์หญิง
สนุกสิทำไมจะไม่สนุกแต่ว่านี่ไม่ไปหาเมียแล้วเหรอฮะเมียเราทั้งสองคนนะแล้วมีลูกด้วยกันด้วยอีกหนึ่งคนน่ะทำไมทำแบบนี้นะฮะมีเมียแล้วก็ไม่ยอมบอกไหนบอกว่าไม่มีเมียไงแล้วนี่เห็นไหมเมื่อกี้นะเห็นว่ามีลูกอยู่เลยตัวเล็กแค่นี้เองมีทั้งเมียหลวงเมียน้อยถามจริงๆนะจะเลือก
คือ เอ่อ ต้องปิดไมค์เลย ทำไม อินขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยาค่ะก็บอกฉันแค่แสดงลิเกเท่านั้นเอง
ก็เจ้าชู้จริงเลยใครสั่งใครสอนให้เจ้าชู้แบบนี้นะฮะ
ก็นอกเรื่องกระหม่อมฉันไม่ได้เจ้าชู้สักหน่อยแล้วองค์หญิงเนี่ยมา ดูลิเกบ่อยหรือเปล่าพี่ยาค่ะ
ไม่บ่อยหรอกหญิงก็เพิ่งเรียนครั้งครั้งแรกนั่นแหละ
จริงเหรอพี่ยาค่ะ
ใช่
แล้วจะมาดูอีกไหมพี่ยาค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสหญิงก็คงจะมาดูทุกครั้งแหละจ้า ทำไมเหรอ
จริงเหรอพี่ยาค่ะคือ ในเรื่องกระหม่อมฉันอาจจะมีเมียแต่ว่านอกเรื่องกระหม่อมฉันก็ยังโสดอยู่เลย
แล้วบอกทำไม
เออ หนาว
อะไร
หนาวนี้กอดใคร
เอออะไร
หนาวไหม
ทำไม
จะได้กอดเนี่ย
ไม่ต้องกอดไหมเนี่ย
พี่ยาค่ะ สุขหรือไทย
เสียงปรบมืออีกครั้งค้รับพี่น้อง
มาได อยู่ใกล้เธอ
จากขอบคุณครับ
จริงเออเพลอใจกลัวรักไม่จริง
โอ้ วันตาเจ้าอย่า ประวิง
ใจ น้องยังเกรงเกรง รักยิ่งใจ ชา
พี่ขอรับรองจะรักน้องชีพมา
กินตายไม่ ไม่ทดลอ
โอ้
ง
ใจเอ่ยไม่เคยเป็นสอง
รักจริงหวังปองน้องต้อง ดูใจ
เอามีดมาพี่จะผ่า ใจให้ดู
เลือดไหลพู
จะดูไหม
มองดูหน้าเสียวใจ
ให้ควันตาเจ้าพาดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ใจร้อน
ได้โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกตอน
ยังขมอนวิว ก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดได้ เอ่ยมา
สินสอดล้านห้า หามาไว้ไว้ ไหวหรือเปล่า
ล้านห้าเลยเหรอ
เนี่ยหนึ่งสองโอ้ยไม่พอเลยต้องไปขอกับแม่แม่แล้วเขาให้หรือเปล่าเนี่ย
นี่จะได้จะไม่ให้ใช้เลยเหรอ ใจคอจะให้ไปขอเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เขายกให้หรือเปล่า
ถามใคร
ถามทุกคนเลยนะไม่ยกให้หรอก
ยกให้อะไร
ยกให้ อ้าว ก็ยกให้เขาสิ
เอา มีดมาพี่จะพา ใจให้ดู
เลือดไหลพลูมองดู หน้าเสียวใจ
ให้ควันตาเจ้าพาดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่อย่าได้ใจร้อน
ได้โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกตอน
ขอเตือนย้ำคำวอนวิวาก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดได้ เอ่ยมา
สินสอดแสนห้า
แสน
หามาไว้ไว้
โอ้โห
ลดให้เลย
ลดหวบเลยนะเนี่ย ถ้างั้นจองเลยก็แล้วกัน
แม่เอาค่ะให้ลดเขาบอกว่าแสนห้าพอแล้ว
ต่อลงอีกได้ไหม
ใช่
เหลือเท่าไหร่สักหมื่นห้า
สนุกกันต่อไปนะครับ
ไม่ได้
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บเลยขยับเข้าไปชิดเชยหัวใจกระโดดงับความสวยน้องจับใจพี่เป็นเฉลยไม่ยอมว่าแล้วจอดไม่ต้องเจ็บปล่อยไปเลยตามเลย
เธอชวนเข้าโรงแรมก็ได้ที่นั่งอารมณ์มองนี้เลย
ขอบคุณครับ
นั่งชายไปไหน ฉันต้องหลับตาปีบอกมันกลัวจังเลยทำอะไรก็ไม่รู้จากก็พอรู้ตัวและปล่อยไปเลยตามทาง
นะครับ เลยชวนไปฟังเพลงสนุกกันเพลงสนุกจังเลย
ใจก็สลุสลุแล้วก็เริ่มมองเพราะยังไม่คุ้นเคยเอาเขากอดคอเก่งตาฉัน เอาสลัดไม่ปล่อยไปเลยตาม หญิงยอมก็ยอมเขาเรื่องความหล่อแล้วมันโดนใจจริงเลยไม่ได้หัวใจง่ายฉันยอมเอาไว้ว่าใจสังเวย
มีอะไรจะให้เสียขอให้ได้ก็เพียงปล่อยไปเลย
ปล่อยไม่ได้
เอารางวัลที่หน้าเวทีครับ
ขอบคุณครับ ครับ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บก็เลยอยากเข้าไปชิดเชยหัวใจและกระโดดยับความสวยน้องนั้นจับใจไม่เป็นเฉลยไม่ยอมก็บ้าแล้วจบไม่ต้องเจ็บปล่อยไปเลยตามเลย
ชวนเขาโรงแรมก็ได้แต่ตามอารมณ์มุมนี้เลย หายแล้วทีฉันต้องหลับตาปีก็มันเบื่อจังเลยเอาเบื่อใครแล้วก็ไม่รู้จับจนคนรู้สึกปล่อยไปเลยตาม เลยชวนกันฟังเพลงว่าเพลงก็สนุกจังเลย
ไม่รู้แต่รู้ตาก็เริ่มมัวก็ยังไม่คุ้นเคย
ยินยอมก็ยอมเขา เพราะความหล่อแล้วมันโดนใจจริงเลยไม่ได้หัวใจง่ายฉันยอมเอาไว้ว่าใจสังเวย
มีอะไรจะให้เสียก็ไม่ได้ก็ไม่ปล่อยไปเลย เลย
ปล่อยเลยจ้า
ขอบคุณอีกครั้งครับเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง